ไม้กรุ
นะครับมาที่ทุ่งหลังแล้วก็คาที่ครับ เนี่ยอาหารมาครับ
น้ำไม้กรุ ของสวรรค์เลย ต้มเบิดต้มจะมันใหญ่ บ้าอีกกิโลบาท โอ้ย ต้มชากินตอนเที่ยง ถามมาก็กิน ดังที่เต่านี้เนาะเฮเลยเนาะ
เออ
หลังคืนก็ไทยหลังข้างที่ หลายเต็มบุดโมน มันไปชุ ห้าปโกนั่นแม่ เงินไปแล้ว
เนี่ยอันนี้ครับเนี่ย หานะครับ
แล้วว่ามีอันนั้นเนาะพงเนาะ
ครับ
มีโฮมเนาะวัด หาพัดมีโฮม วัด
เยอะ
มีโฮมไหม
ๆนี่ครับ
รถ ดังไฟค้างให้กัน ดังนอกบ่ ไม่ดัง
ยังนี่แหละ
เนาะดัง
ถูกไว้ทำไมได้เลยจะค่อยจะได้
กาบไว้
นี่เออ ชอบไม้
ยังไม่กูนี่ เข็ดเล็ด มันแข็งกันละมันก็นี่เนาะ โอ้ยกไก่นี่ก็ ขี้เบียงเขาเลย ขี้ละเมียขี้เมีย ไปได้ได้ที่โน่นนะจะมาอะไร
อืม
ข้าวหูจักมัน
ไม้ก็
เขาเลือกอันนั้นเนาะพงเนาะ
หอย ใช้ปลา
ทำไมกุ
และอาหาร
รู้ไหมทำไมกุ
มีใช้อา
ตุ่มยังไง ตุ่มไปจะทิ้งกิ้งเข้ามา แล้วก็หาไก่ทำไมหาหมูนี่เมย์ประกบก็เหลือลงไปถ้าไปบึ้งบุ้งหมดเนาะ
เป็นเทชาวที่จางอยู่ อีพึ่ง
<laughs> หอยเขาไปอยู่ไรหนู นี่เราเขาจะเห็นทันนี้แล้วเนาะ ว่าเราไปคืนแล้วก็ โอ้ยก็ตายแล้ว มีดบางมากกันเนี่ย โอ้ยจะตาย โอ้ยจะตายแล้วอยากกันนี่เลย มีถูกเจ้า ยาวยาวกันนี่ นั่นนั่นนั่น คันมีขาดไปมึง ตายก่อนแบบ ไม่ชาวดังก็ได้
ไปยังเลย
เก้านาฬิกา หน่อไม้ไผ่หวานได้พวกหน่อยมันทุ่มโอะเลยหน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้ไผ่หวาน อีปานนี่เอาแล้วบ่อีปาน โอ้แล้วกันฟ้าวนั้นถูกบอก ก็ละมาชงดูเทียบเทียบอะไร
เก็บหมดแล้ว
ฮะ
อ๋อเขาเก็บมาแล้วเขาก็ไม่ได้เขากิน
แล้วว่า
อันมือห้าเก่งเกือบอันมืออีอันนั้นเอานะ
ต้อง
มืออีอันนั้นอันเอาเก่งมันบือแบบกุลุใช่เก่ง ไปหาไม่ได้ก็ถือพยายามไม่เจอ ยามันแค้น ยามันขา
รอป้าอาจารย์สูง ก็อมกิน เดินเทศนี้อำนาจก่อยังหุ่ง หุ่งครับ อินอินอินกับอันหุ่งครับ นะครับ E D S S S L A ครับนี่ครับ ไข่หลงนาด หาอยู่คนชาย
หาอยู่หูหื่นเท่านี้
คนชายแกงแกงแกงมังวน
หลังบ้านไม่อุด หลังบ้านไม่อุดไม่อยาก กำลังออก
ไหนไหนให้ป้าไหนให้โอไหน
ไข่หวาน
ทั้งให้
ไข่หวาน
ที่ให้หลายเยอะ
ไข่หวานนะนี่ หูหื่นเท่านี้ไข่หวาน
โอ้นี่คือไหนไหนให้ปลานะครับ
น่ะนี่ นี่น่ะ ไข่หวานนี่นะเป็น
ขาว เอาเอาเอาแค่ แค่สามลงก็กินเองกินครับ เองกินครับ
ที่แก่แล้วต้มกินเขาก็ปี
ครับ
นี่แหละน้ำมันไข่หวานกำลังออก นั่นน่ะทุ
ทำอิน อินชื่อแก้วอีครับ
อย่างก็จะตัดตัด เด็ดเห็นหมดเลยนะ ถ้าบีปุยกับกันดำหน้าวันนี้สิโอ้ย นี่คืออะไรเลย แต่ที่มันมีประตูมันกินสมองเลยนะ ดังฟืนโดนง่ายๆก็ได้โถมา โถโถกันมาดังกันนางนี่กันดังซื้อ
แล้วจะแชร์จอเอ็นเอ็นคาที่นะครับ